รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้เดินหน้าปิดช่องโหว่ฟอกเงินผิดกฎหมายผ่านตลาดหุ้นคริปโตทองคำ คาดได้ framework นะครับเป็นแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในสิ้นปี หกแปด นี้ นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาบอกนะครับถึงการแก้ปัญหาการฟอกเงินที่ได้จากการกระทำผิดกฎหมายหรือเงินสีเทานี่แหละครับบอกว่าช่องทางต่างๆอย่างเช่นบัญชีม้าคริปโตเคอเรนซีรวมถึงทองคำที่ใช้ฟอกเงินซึ่งอันนี้เนี่ยมีการเชื่อมโยงกันทั้งหมด แต่ยังมีช่องโหว่ที่หน่วยงานต่างๆกำกับดูแลไม่ถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล และทองคำที่ยังขาดการควบคุมที่ชัดเจนจากภาครัฐ พอถามว่าจะปิดช่องโหว่นี้ยังไงไม่ให้มีเงินไม่ให้มีการนำเงินผิดกฎหมายมาใช้ฟอกเงินโดยการซื้อขายทองคำรวมถึงฟอกเงินผ่านช่องทางอื่นๆอย่างเช่นตลาดหุ้น นายเอกนิติครับบอกว่าต้องมานั่งคุยกันครับวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าช่องโหว่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างก็คาดว่าภายในสิ้นปีนี้แหละครับอย่างน้อยต้องได้แนวทางปฏิบัติงาน ทางด้านคุณเอกนิติเองยังเสริมอีกนะครับว่าการส่งออกทองคำไปยังประเทศกัมพูชาเพิ่มขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งครับมาจากไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำแล้วก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือหาทางแก้ไขช่องโหว่นี้ด้วยพร้อมกับมองว่าจะต้องมีการกระบวนการนะครับปฏิบัติการที่ชัดเจนภายในปีนี้ สุดท้ายครับคุณเอกนิติเนี่ยยังย้ำว่าว่ากระทรวงการคลังเนี่ยไม่ใช่หน่วยงานที่ทำหน้าที่ไล่จับผู้กระทำผิดแต่จะต้องใช้มาตรการ สากลในการจัดการปัญหานี้เพื่อปิดช่องโหว่และก็แก้ไขปัญหาการฟอกเงินในระบบเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ